มาดูเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติกันบ้างค่ะ หลังจากที่บ้านเราเนี่ยเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ หลายหน่วยงานก็มีการระดมความช่วยเหลือเข้าไปค่ะ ช่อง 7 สีของเราได้ร่วมกับปูนอินทรีเข้าไปสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยด้วย บ้านนี้มีการออกแบบมาเป็นพิเศษทีเดียวนะคะ ติดตามด้วยจากรายงานค่ะ
บ้านที่เห็นกำลังก่อสร้างอยู่นี้นะคะ เป็นหนึ่งในห้าหลังที่โครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านกับปูนอินทรีร่วมกันก่อสร้างเพื่อเป็นต้นแบบสำหรับบ้านรองรับแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะมีความมั่นคงและปลอดภัยมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดในนามโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้าน และบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนหรือปูนอินทรีร่วมกันสร้างบ้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษ ทั้งเสาที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงไม่หักโค่นได้ง่าย ฝาผนังใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์แทนการก่อกำแพงอิฐ หลังคาใช้แผ่นเหล็กรีดลอนแทนแผ่นกระเบื้อง สามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้ดีกว่าบ้านทั่วไป แต่หากแผ่นดินไหวมีขนาดใหญ่ถึงระดับที่บ้านพัง ผู้อยู่อาศัยก็จะได้รับอันตรายน้อยกว่า
เรื่องปัญหาเรื่องเสาหักไม่มีละนะครับต้านแผ่นดินไหวได้ถึงระดับหนึ่ง แต่นี้ถ้าเกิดแผ่นดินไหวมันรุนแรง บ้านเสาตรงนี้เอาไม่อยู่แล้วบ้านมันพังมาข้างบนทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุเบาหมดเลยตั้งแต่หลังคาผนัง ก็หมายความว่าถ้าพังเนี่ยมันไม่ทับคนตายเพราะกรณีที่ที่เกิดคราวที่แล้วนี่มีบ้านที่เป็นกำแพงก่ออิฐเป็นเสาปูนทับแล้วขาขาขาพิการอันนี้จะไม่มีส่วนไหนเลยอย่างเก่งก็คงหัวโนนะครับเนี่ยนั่นเอง
อีกไม่นานบ้านก็จะเสร็จสมบูรณ์ ผู้ประสบภัยทั้งห้าครอบครัวที่บ้านพังเสียหายทั้งหลังจากแผ่นดินไหว ก็จะได้เข้าพักอาศัย หลังจากบางครอบครัวต้องนอนในเต็นท์ บางครอบครัวอาศัยอยู่กับญาติมากว่าสามเดือนแล้ว และถึงแม้จะมีแผ่นดินไหวอีก ก็จะมั่นใจในความปลอดภัยมากขึ้น
มั่นใจแล้วว่าเจ้า เพราะว่าบ้านหลังเก่านั้นมัน มันเป็นของหนักเนาะเจ้าเนาะ ก็กลัวมันทับหัวอย่างเอี้ยเจ้า
ก็ถ้าเขาไม่มาสร้างให้หนูก็คงอาจจะ แบ่งกระต๊อบเล็กๆอะค่ะเพราะว่ามันทำไม่มีงบที่จะสร้างบ้านอะไรก็ขอขอบคุณที่เขามาช่วยเหลือเนาะเขามีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่มาสร้างให้หนูก็คงไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไงเนาะ
สำหรับบ้านทั้งห้าหลังนี้ถือเป็นต้นแบบ ประชาชนในพื้นที่ก็สามารถสร้างเองได้ด้วยวัสดุที่หาซื้อได้ง่ายในท้องถิ่น เป็นบ้านที่ให้คนอยู่ร่วมกับแผ่นดินไหวได้ เพราะแผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และจะเกิดขึ้นอีกเวลาไหน ไม่มีใครบอกได้ แต่การเตรียมพร้อมรับมือเป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำในเวลานี้
ดูแล้วก็หลังใหญ่น่าจะอยู่สบายนะคะ
ครับ
ก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ ได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ใช่